กระโด
余裕だ。
ดมาฆ่านาจาย่าเอ้ยมันดึง โอเค หนีตายนะฮะ
アレス。
แล้วไฮติจะโดดหนีนะฮะแล้วเราก็จะโดดตาม สวัสดีวัยรุ่นโคเรียทุกคนนะครับผมวันนี้นะฮะผมก็จะมาสอนเล่นนาครอสนะฮะโดยอดีตเม็ดส้มนั่นเองนะฮะเป็นเม็ดส้มตั้งแต่สมัยก่อนนู้นตั้งแต่แบบยังไม่มี COV เลยมั้งตอนนั้นนะ ถ้าที่จำความได้นะหรือมีก็ไม่รู้แต่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะฮะสำหรับการเก็บเม็ดส้ม นะครับก็เก็บแต่ใน rank อย่างเดียวนั่นเองนะครับผมโอเคก็ rank ผมก็จะอยู่ประมาณคอนต้นๆนั่นเองนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ไต่ rank ขึ้นไปเลยแต่ว่าคลิปนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ rank ประมาณนี้แล้วผมคิดว่า rank ประมาณเนี้ยผมว่าคนอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับผมผมจะมาสอนเล่นนาคอสเลยนะฮะมาตั้งแต่ rune item พลังแฝงของ patch นี้เลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู rune item พลังแฝงก่อนเลยนะครับว่าผมใช้อะไรบ้างนั่นเองนะฮะผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ที่มีผู้ติดตาม 170,000 คนและมี ID RoV ให้เลือกมากมายเริ่มต้นตั้งแต่ 30 บาทลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลยเพจพ่อมดเคว่าเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเองใช้แค่เลข Open ID เท่านั้นแถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วยเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคว่าเพย์เท่านั้นส่วนคนที่ไม่ถนัดแบบผมก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะฮะแต่ส่วนตัวผมจะเล่นประมาณนี้นะฮะ มาเริ่มที่ rune กันเลยนะฮะ rune นะฮะผมจะมี rune อยู่2แบบนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันแตกต่างกันยังไงสำหรับ2 rune นี้นะฮะ rune แรกก่อนเลย rune แรกนะครับผมจะเป็น Rampage 6 เม็ดนะฮะแล้วก็ Rage 4 เม็ด แล้วก็ดูดเลือด10 เม็ดแล้วก็ Dragon Claw 10 เม็ดถามว่าทำไมต้องมีRampage กับ Rage อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะฮะค้าๆกันนะฮะเพราะว่าเวลาเป็น stack รวมอย่างเงี้ย เราจะได้ cri damage ความเสียหาย critical เนี่ยแรงขึ้น 21% แล้วเราก็จะได้อัตรา critical 10% นั่นเองนะครับผมประมาณนั้น ส่วนเซต item นะฮะผมจะเล่นเป็นเซต item ดาบ Soul Reaver แล้วก็ Broken Spear คือเน้นแรงเลยคือเซต item ตามนี้เลยแล้วก็ผมจะออกดาบ cri มาก่อนดาบแดงนะครับเพราะว่าเราใช้ rune cri ไง เพราะฉะนั้นเราต้องออก cri มาพอเราได้ item cri เนี่ยมันคือ key item นะฮะพอเราได้ cri เนี่ยเราจะสามารถฆ่า carry ชุดเดียวตายโดยการแบบโดดปาดเฉยๆก็ตายแล้วนั่นเองแล้วยิ่ง combo กับดาบแดงเนี่ยทีเดียวก็คือตายแน่นอนนะฮะผม คือ key item คือดาบ cri นะพอเรามีดาบ cri เราสามารถเล่นแบบโชว์ได้อะไรประมาณนี้นะฮะสำหรับ rune นี้นะครับผมแล้วก็ข้อเสียของ rune นี้ก็คือว่าต้นเกมจะไม่เก่งเท่ากับอีก rune หนึ่งที่ผมกำลังจะบอกนั่นเองนะฮะต้นเกมจะไม่ได้แบบเก่งเท่ากับ rune นั้นแต่ถ้าดวงดีก็คือหมายถึงติด cri ก็จะเก่งกว่านั่นเองนะ <laughs> ประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมแต่ว่า rune เนี่ยจะเก่งตอนมีดาบ cri นั่นเองเพราะว่าอัตรา cri ของเราเยอะแล้วเราก็มี cri damage เยอะหรือว่าความเสียหาย cri เนี่ยแรงขึ้นเยอะนั่นเองนะครับผม rune นี้แล้วก็ผมจะไม่ออกรองเท้านะฮะส่วนใครถนัดออกก็ ออกรองเท้าไปเลยก็ได้นั่นเองแต่ว่าผมส่วนตัวที่ผมไม่ออกรองเท้าเพราะว่าผมจะรีบเร่ง damage นั่นเองนะครับผมมันจะได้แรง กว่าตัวอื่นเขาที่เขาออกรองเท้าแต่ว่าก็จะโดน CC เยอะ เราก็จะโดน CC เยอะนั่นเองนะครับผมก็ใช้ความชำนาญในการเล่นนั่นเองนะครับถึงจะเล่นแบบไม่มีรองเท้าได้นะฮะแล้วก็ที่ผมออก Broken มาเพราะว่ามันจะมี passive วิ่งเร็ว 10% ด้วย ตอนที่เรายังไม่ได้ออกรองเท้านะฮะก็คือว่าเวลาเราไม่ได้ต่อสู้เนี่ยเราจะมี passive วิ่งเร็ว 10% นั่นเองนะครับผมทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนิดหน่อยนั่นเองนะฮะมาดูอีก rune นึงกันเลยลองเลือกกันใช้ดูอีก rune นึงนะครับผมจะเป็นอยู่ไหนแล้ว rune นี้นั่นเองนะครับผม rune นี้ผมจะใช้เล่นบ่อยกว่า rune เมื่อกี้อีกนั่นเองนะครับผม เพราะว่าอะไรเพราะว่า rune นี้จะเป็น rune เจาะเกราะ92แล้วก็ให้คีมา2เม็ดนั่นเองนะฮะห้อยคีมา2เม็ดแล้วก็ตรงกลางไปดูดเลือดแล้วก็เจาะเกราะปกตินะฮะก็ถามว่า rune นี้ดียังไงดีกว่า rune นั้นยังไง rune นี้จะดีตรงที่ว่าต้นเกมจะเก่งมากๆนะฮะแล้วก็ skill จะแรงมากแล้วก็ ulti เนี่ยจะแรงมากโดยความคิดเห็นส่วนตัวนะคือต้นเกมเนี่ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งดึง ต้นเกมเนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยเรา combo ชุดเดียวอ่ะบางทีมันตายเลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่า ulti เราอ่ะเวลาเรา ulti โดนเต็มๆเนี่ยตายนั่นเองนะเพราะว่า ulti เราจะแรงมากเวลาเราใช้ rune เจาะเกราะนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเป็น rune คิ ulti เราจะเบาแต่เราจะตีธรรมดาแรง อันนี้ต่างกันนะถ้าเล่นแบบสาย skill แบบเข้าไปปาด ulti ปุ๊บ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 ตีออกมาอะไรอย่างเงี้ยสาย skill ไม่เน้นตีธรรมดาเยอะผมแนะนำเป็น rune เจาะเกราะจะแรงกว่านั่นเองนะครับเพราะว่าเวลาเราแบบกด ulti หรือว่างัดหรือว่าปาด skill 2เนี่ยเราจะตีแรงมากๆนั่นเองนะครับผมแต่ว่า ข้อเสียของ rune คิก็คือว่าถ้ามันไม่ติดคิมันจะไม่แรงแต่ว่าตัวนี้ก็คือว่าต่อให้คิหรือไม่คิก็คือแรงเลยต้นเกมคือจะโหดมากแต่ late game จะอ่อนกว่า rune คินะฮะเพราะว่า late game เนี่ยเราจะ ตีคิ damage ไม่ได้แรงเท่ากับ rune นั้นเองเพราะว่า rune นั้นมันคิแรงอ่ะแล้วก็คิบ่อยกว่าด้วย คิบ่อยกว่า rune นี้ด้วยนั่นเองนะครับผมแต่สุดท้ายแล้ว2เซตนี้ก็คือว่า late game คือตีแรงเหมือนกันหมดนะฮะ <laughs> late game คือตีแรงเหมือนกันหมดแล้วแต่ถนัดนั่นเองนะครับผมส่วนเซตเทพก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็น rune นี้ผมจะออกดาบแดงมา จะไม่ออกดาบคิก่อนนะฮะเพราะว่าดาบแดงเราจะได้ damage pure ไงเพราะว่าเราเล่นเป็นสายเจาะเกราะอยู่แล้วนะฮะเราเล่นสายเจาะเกราะอยู่แล้วเราก็จะได้แบบตีทีเดียวเลยแบบ combo ชุดเดียวตายไปเลยด้วยดาบแดงด้วยพลังเจาะเกราะนะฮะด้วยพลังเจาะเกราะเยอะๆอะไรอย่างนี้โดยไม่แบบไม่พึ่งคริเลยนะฮะก็คือไม่ติดคริก็ตีตายได้อะไรประมาณนี้นะฮะสำหรับ rune นี้ผมจะเล่นบ่อยมากกว่า rune ที่แล้วนั่นเองนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาลองเล่น rune คริให้ท่านผู้ชมดูเพราะว่าส่วนใหญ่คนจะชอบแบบอะไรที่มันคริๆอ่ะมันแรงอะไรประมาณเนี้ย อ่ะมา เราไป solo rank กันเลยนะฮะผมก็ตอนนี้ผมอยู่9ดาวเพราะว่าผมไม่ได้เล่น rank เลยนะฮะมา9ดาว solo rank กันเลยนะครับผมโอเคนะครับก็มาถึงการ draft ตัวกันแล้วนะฮะ ตัวที่ผมไม่ชอบนะครับเวลาผมเล่นนาครอสนะฮะก็จะมีพวกอ้อย ซีเนียลส่วนตัวนะ ไม่ชอบซีเนียลเพราะ burst ไม่ตายไงแล้วก็ จะมีโจ๊กเกอร์แต่โจ๊กเกอร์เราก็สามารถแก้ทางได้แต่ถ้าเจอคนเล่นเก่งๆเราจะแก้ทางยากเกมตามเราจะแก้ทางโจ๊กเกอร์ยากมากนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้น แต่ถ้าเกมนำเราก็สู้โจ๊กเกอร์ได้นะเพราะฉะนั้นเราแบนตัวที่เราไม่ชอบนะฮะก็คือโจ๊กเกอร์
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ผมไม่ชอบโจ๊กเกอร์เพราะฉะนั้นผมแบนตัวที่ไม่ชอบนั่นเองนะครับผม โอเค แต่ทีนี้เราจะเจอซีเนียลนะครับผม เขาไม่เอาซีเนียลโอเคสักก็สบายเราไปนะฮะ เจอมีน่า แล้วก็ กด first pick ไปเลยก็ได้นะฮะ หรือว่าไม่ first pick ก็ได้นะฮะ แต่ว่า กันทีมตรงข้างแย่งแค่นั้น <laughs> กันทีมตรงข้างแย่งนะฮะ ตรงข้างตรงข้างตรงข้าม โอเค เราต้อง skin อนิเมะด้วยใช่ไหม มาดูบิวเราก่อนนะฮะ build item Rune เป็น rune cri นะฮะ แล้วก็ เป็น rune เจาะเกราะผมลืมพูดถึงเรื่อง rune เจาะเกราะกับ rune การเรียงเซต item ของสองเซตนี้ก็คือเซตแรกก็คือดาบแดงเนี่ยเราจะได้ช้ากว่าดาบ cri ถ้าเล่นสาย cri แล้วเราออกดาบ cri มาก่อนดาบ cri มาราคาถูกกว่านะฮะ ผมปิดเสียงเกมดีกว่า <laughs> รำคาญเสียงนาคอส <laughs> โอเค ดาบแดงคือจะแพงกว่าดาบ cri นะฮะ ถ้าเล่นสาย cri ของเราจะมาเร็วเหมือนกันนะฮะประมาณนั้น นะครับ แต่ว่าถ้าเราเล่น rune เจาะเกราะแต่ออกดาบ cri มาก่อนก็ได้เหมือนกันนะฮะ ได้เหมือนกันนะครับผม สลับกันได้นะครับประมาณนี้ แต่วันนี้ผมจะมาเล่น rune cri ให้ดู เราเจอเป็นอ้อยฟลอเรนติโนเนี่ยตัวที่เราไม่ชอบมาแล้วหนึ่งตัวนะฮะคืออ้อย แต่ว่าอ้อยเราสามารถแบบซิกแซกหลบได้อยู่นะฮะ โอเค มาเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยครับผม โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาอยู่ในหน้าโหลดกันแล้วนะฮะ หน้าโหลดกระดกลิ้นได้เหรอ <laughs> โอเค ตอนนี้ผมยังไม่เขียวอยู่เลย ไม่ได้เก็บเม็ดไม่ได้เก็บ rank เลยซีซั่นนี้ ตอนนี้มาอยู่ rank คอนต้นนี่แหละ คนที่อยู่ rank ประมาณนี้ก็จะได้แนวทางกันไปหน่อยนั่นเองนะครับผมพูดนานๆผมจะมาสอนละเอียดละเอียดอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะมาสอนละเอียดละเอียดเลย ไม่ว่าคลิปนี้จะแพ้หรือชนะ <laughs> ต้องมาดูวิธีการเล่นดูนะครับว่าเล่นประมาณไหนนะครับผม เริ่มแรกนะครับผมจะฟาร์ม โดยปกติแล้วนาคอสจะฟาร์มฟ้านะฮะ แต่จะฟาร์ม red ก็ได้นั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเราฟาร์มดินแล้วเราโดนเวทฟ้าเนี่ย เราจะเสียฟ้าไปโดยปริยายนะฮะ ซึ่งเวลาเรากดโซโล่นะฮะ เราเน้น buff ฟ้าก่อนเลย เพราะฉะนั้นเราจะฟาร์มฟ้า
あの女二人は
แต่ถ้าเกิดเรากดมากับเพื่อน เราสามารถเลือกฟาร์มได้ว่าเราจะฟาร์มแดงหรือฟาร์มฟ้าก่อนนะฮะมา
こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
อันนี้เรากดมาโซโล่เนาะ เราก็จะฟาร์มฟ้าก่อนเลย ใช้ skill 2ฟาร์มนะฮะ แล้วแต่คนถนัด บางคนก็ใช้ skill 1แต่ผมถนัดใช้ skill 2แล้วอะ <laughs> โอเค ตอนนี้มีอะไรมาดูให้เรา
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
โอเค ฟาร์มปกติของนาคอสไปนะฮะ ตอนนี้ถึงผมจะเจอมีน่าแต่ผมก็ไม่ออกรองเท้ากันซีนะ ผมจะ อ่าน skill มีน่าดีๆนะฮะ อ่าน skill มีน่าเวลาเขาดึงไปยังเขา call ไปยังเราจะเข้าจังหวะไหนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราต้อง tag กลางนะช็อตนี้
弱者が次元の力をコントロールするなんて
แล้วก็จะมีอ้อยมา tag กลางด้วยนะฮะ
そもそも無理な話だ。
เราหลบก่อน มันแรงกว่าเรานะ พยายามเชิงแล้วก็พยายามต่อเลือดเขาโดยที่เราไม่ค่อยเสียเลือดนะ จะเป็นผลดีต่อเรามากมากกว่า อย่างเงี้ยเราเก็บปูได้นะ เพราะว่าเมจเขาก็ไม่อยู่ <laughs> อ้อยเขาก็ไปฟาร์มนะฮะ ถึงเราจะฟาร์มช้ากว่าแต่เราก็ยังได้ปู โอเค แล้วล่าง solo queue มา
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
ฟาร์มเลสไปฮะกดพนิไปเลยนะฮะ
まだわからない。
ยังไงก็ไม่มีใครมาแย่ง จริงๆตอนนี้เราควรไปแท็กกลางก่อนนะฮะ ไม่เป็นไรเรามาตรงซีเนียร์แล้วเราก็เอ้ยเรียวม้าเราก็มา เอาตรงเรียวม้าเลยนะฮะแล้วก็รีบขึ้นไปข้างบนฮะ
行け、アレス。
ระวังอ้อยดักด้วยนะครับตรงนี้
ป้อมเลนกลางของเรา
นี่ไงอ้อยอยู่นี่อ้อยยังเห็นผมแล้ว
あの女二人は、
เรียวม้าระวังเรียวม้าตาย
こんな数の次元モンスターも片付けられない。
โอเค ไม่ตายนะ เดี๋ยวเราจะรอดักตรงนี้นะฮะ
次元山。
โอเคต่อไปก่อนนะเดี๋ยวฟอร์เรนมันจะมารุมมารำ เฮ้ย เฮ้ย
余裕だ。
โอเคตายไปหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมต้องหาทางออกก่อน ไปฮะมันจะ flicker ตามผม โอเค
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ตายฮะ โอเคไม่ตาย <laughs> กำลังจะซิกแซกเลยอย่างนี้เราต้องกลับบ้าน
アレス、行くぞ。アレス。
โอเค เมื่อกี้แบบถ้าหลบฟอร์เรนไม่ได้ก็คือจบแล้วผมรู้ว่าเขามี flicker นะแต่ไม่รู้ว่าจะหลบทางไหน
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
แต่ก็ยังรอดโอเคอยู่ ที่สำคัญอย่าลืมกดขี่ยาน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
รู้สึกว่าเลนกลางเราจะโดนเยอะตอนนี้เราจะเสีย timing buff ฟ้าไปค่อนข้างนานนะเพราะว่าเราไปฆ่าอ้อย เราไปฆ่าอ้อย ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ผมได้คองหรือเปล่าก็ไม่รู้
ป้อมเลนดาร์กของเรา
<laughs> ไม่ได้นะฝั่งเขาได้คองนะแต่เราได้อ้อยมา อย่างนี้เราต้องเอามังกรนะฮะฟาร์มฟ้าเสร็จเอามังกรเลย
Ultimate
timing ผมจะแปลกๆนะฮะแต่นาคอสมันสามารถ reset timing ได้ง่ายนะเพราะมันตัวเคลื่อนที่เร็ว
アレス、
ป้อมเลนกลางของเรา
みんな
โอเคอย่าง
ถูกโจมตี
やっつけろ。
นี้เราก็มา reset timing
俺の力にふさわしい。
ฟาร์มให้เร็วที่สุดนะฮะ อันนี้ปล่อยให้เพื่อนเล่นไปนะครับ เวลาเราโซโล่เราพยายามแบกนะ
アレス。
พยายามหาทางแบกให้ได้แล้วก็พยายามเช็คตังเรากับตังป่าฝั่งตรงข้ามนะฮะ
あの女二人は、こんな数の次元モンスターも片付けられない。
เคลียร์ไปเลยฮะ ผมชอบเคลียร์แบบเหลือ skill หนึ่งไว้นะฮะเหลือ skill หนึ่งไว้แบบเอาไว้หนีหน่อยนึงนะฮะไม่กดใช้ skill หมด บางจังหวะนะครับ อย่างนี้อ้อยน่าจะเจ็บ ดู buff ตีนที่อ้อยดีๆนะฮะว่ามี
次元モンスターと
red หรือเปล่า
俺たちの次元の力の源は
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
同じなんだ。
super creep กำลังถูกส่งออกไป
まだわからない。
โอเค ค่อยๆต่อฟลอเรนติโนกดดันนะฮะเขาเรียกกดดัน
行け、アレス。
วันนี้ฟลอเรนติโนไม่มากันบ้านนะ4 นาทีก็คือแตก ก็เดินเกมง่ายๆนะฮะดูฝั่งไหนเสียเปรียบมากๆก็พยายามมาทำเลนนั้นนะฮะ ยังเลนบนเขาไหวอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องขึ้นไปมาก
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
อันนี้ผมเล่นแบบชิลๆไม่ได้แบบ โชว์โหดหรือว่ายังไงนะเอาแค่เดินเกมก่อนนะฮะ ตอนนี้เพื่อนเล่นดีด้วยไม่แพ้เลนนะฮะ สิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าเพื่อนไม่แพ้เลนเราจะเล่นง่าย
次元の力の匂いがするな。
เดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนนะฮะ กระโด
余裕だ。
ดมาฆ่านาตาย่าเอ้ยมันดึง โอเค <laughs> มันดึงอันนี้ก็มาฆ่านาตาย่านะฮะเราโฟกัสตัวให้ถูกจุด
行け、アレス。
นะเราจะโดนมีหน้าคอนานนะฮะเมื่อกี้ ที่เอาฟ้านะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเสียฟ้า
弱者が次元の力をコントロールするのは
เดี๋ยวมาเขาตึงอยู่
無理な話だ。
เดี๋ยวเราจะได้โบเคนสปีนะครับ เรื่องหลังป้อมไม่ต้องไปเก็บนะให้เมดให้ไอ้นี่ไว้นะฮะ อย่างนี้เราต้องไปดันล่างนะครับเพราะว่าเวฟล่างนี่ชนเยอะมากแล้วก็ไม่มีใครเคลียร์เพราะฉะนั้นความรวยของนาคอมจะอยู่ตรงนี้แหละนะฮะเราแยกดันเราได้ตังค์เยอะนะครับ
こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
แล้วเราก็มาเติมไฟได้เร็ว ถึงเราจะไม่ออกรองเท้าแต่เราก็เคลื่อนที่ได้เร็วอยู่ดีนะครับเพราะว่า เราเคลื่อนที่ด้วย skill เห็นไหมตอนนี้ตังค์ผมนำอ้อยไปค่อนข้างที่จะเยอะอะ โดยที่ผมยังแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
เวลาเราไม่ได้ทำอะไรมากๆอ่ะเราพยายามแบบ หาตังค์ให้ได้มากๆนะครับมันจะมีประโยชน์ต่อทีมนะครับ ประมาณนั้น อันนี้อ้อยก็มาเอามังกรเราก็เคลียร์ไปเลยนะครับตรงนี้ไม่ต้องรีบร้อน ของมากมาย แวนดักพอดี
俺の力にふさわしい。
แวนมาไล่อ้อยพอดีนะฮะได้ไปตอนนี้ดูแบบ เหมือนจะแบบ เข้าข้างเรานะแบบว่าเฮ้ยเพื่อนจับแล้ว ถ้า flicker เขา flicker ไปแล้วนะ แล้วผมตีไม่โดนไง
行け、アレス。
หลบหลบ โอเคเขาลำสวนผมว่าแล้ว เฮ้อตาย <laughs> ตายด้วยนกกระจิบนะฮะอันนี้ห้าวนะไม่มี ulti
このエリアにある次元の力は
คือเมื่อกี้คือช็อตพลาดนะฮะผมรู้อยู่แล้วว่ายังไงไฮยาเตะก็ต้องลำสวนนะครับแต่ว่า
全て俺がいただく。
มันห้าวไปอ่ะ มันห้าวอ่ะ <laughs> ปกติผมจะชินรูนเจาะเกาะถ้าเป็นรูนเจาะเกาะเมื่อกี้คือไฮยาเตะตายนะผมคิดว่าตายนะครับ ถ้าเป็นรูนเจาะเกาะผมคิดว่าไฮยาเตะเมื่อกี้ตาย โดยที่ไม่ติดคลิ ผมคิดว่าผมตีธรรมดาแล้วไฮยาเตะตาย
行け、
แต่เนื่องจากมันเป็นรูนแรมเพจอะต้นเกมมันจะไม่โหดเนี่ยแบบเนี้ย
アレス。
อันนี้คือรู้เลยว่าแบบต้นเกมเราฆ่ามันไม่ได้เยอะนะฮะ คือ damage เราจะไม่ถึงนะถ้าเรายังไม่ได้ดาบคินะครับ ผมแนะนำนะ ผมถนัดรูนเจาะเกาะมากกว่านะฮะ แล้วเราพี่ถนัดรูนเจาะเกาะทำไมพี่ไม่เล่นรูนเจาะเกาะให้ผมดูเล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ อย่างงี้
ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
<laughs> นั่นเลย อันนี้จะได้รู้ข้อดีข้อเสียนะฮะ
の力をコントロール
แต่มีอีก rune หนึ่งที่ผมไม่ใช้นะฮะ
そもそも
ก็คือ rune คี16นะฮะ เห็นคนใช้เยอะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าแบบ ผมไม่ค่อยถนัด <laughs> รู้สึกว่าผมไม่ค่อยถนัดนะฮะสำหรับ rune
これ
คี16อันนี้อ้อยก็ เคลียร์ไหม ถ้าเขาแบบมาเคลียร์ตรงนี้ ไม่เคลียร์นะ เห็นว่าตังเรา 6,000 กว่า นี่เราไม่ได้ทำอะไรนะ ตังเราเยอะมาก เพื่อฟาร์มอย่างเดียว
行け、アレス。
โดดติดๆขัดๆเนาะ
力がみなぎってくるのを感じ。
อย่างที่ผมบอกนะฮะเราจะมี key item ของเราอยู่ก็คือดาบคลีนะฮะ ถ้าเราได้ดาบคลีเมื่อไหร่เราก็จะแบบ
行け、アレス。
เก่งมากนะฮะ ชุดเดียวก็คือน่าจะตาย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ถ้าไม่โดนสวนตายก่อนนะ ถ้าไม่โดนดัก มันก็จะดูดีๆนะเวลาเราเข้ากลาง แล้วเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วนะฮะ1 2 1
このエリアは俺が引き継ぐ。
โอเคฮะ เดี๋ยวใกล้ได้ดาบคีแล้วฮะ อีก600นะฮะ ตอนนี้เหมือนจะมีไฟท์กันตรงนั้น ผมว่าฟอร์เรนน่าจะตายได้นะ แต่ผมเช็คของก่อน มีเกราะเกราะค่อนข้างเยอะเจาะเกราะผมไม่เยอะนะ ไม่ได้ใช้ rune เจาะเกราะ ต้อง รุนให้ติดคลีนะฮะ ถึงจะแรง ต้องรอนาตาย่าเขาโผล่มาอีกหน่อยนะฮะ เราถึงจะเล่นได้
次元モンスターと
ต้องรอจังหวะโฉบเฉี่ยวนะครับ
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
อย่างช็อตนี้เล่นไม่ได้เพราะว่ามีมิน่ามาคอยแบบ
まだわからないのか。
หนีตายนะฮะ
アレス、
โอเค
みんなやっちまえ。
ถ้าหลุดอย่างนี้ก็คือตายนะฮะ <laughs> เมื่อกี้อารัมไม่จับก็ตายนะครับ
An ally has been defeated.
ว่าจะไม่เอาอ้อยนะ
行け、アレス。
คิดไปก่อนนะ อันนี้เราได้ดาบคีมาแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือน่าจะปาดแรงมากๆ
どこもかしこも次元の力の匂いがする。
แค่ไม่ได้ค่ายนะ ตรงนั้นเพื่อนเขาเล่นกันอยู่ เราจะเข้าไปโฉบ โอเคนะฮะ ออกมา <laughs> damage เราไม่พอเห็นมันจะเห็นได้ว่า ulti ผมจะเบามากนะฮะ ถ้าผมปาดไม่คลิ ulti ผมจะเบามาก ถ้าไม่ได้ใช้ rune เจาะเกราะ มีผลเยอะนะครับสำหรับ rune
あの女二人はこんな数の次元モンスターを片付けられないのか。
เจาะเกราะ มันจะตีแรงกว่าเยอะนะครับ แต่ไม่เป็นไร ถ้าเราได้ดาบแดงมาก็คือจะแรงแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่นเป็น rune เจาะเกราะให้ดู ซึ่งปกติผมจะเล่นบ่อยอยู่แล้ว แต่ผมไม่ค่อยได้สอนนะฮะ rune เจาะเกราะ แล้วไฮยาเตะจะโดดหนีนะฮะ แล้วเราก็จะโดดตาม โอเค เราจำโดดมันไว้นะฮะ มันจะมี2โดดนะฮะ ก็คือโดดแรกแล้วก็
力がみなぎってくるのを感じる。
โดด flicker นะถ้าเขามี flicker ก็คือเขาตาย ถ้าเมื่อกี้เขามี flicker เขาคือเขาจะรอดนะฮะ แล้วก็จะมีอีกโดดนึงก็คือโดด ulti
行け、アレス。
อ้อยก็คืออยู่ตรงนี้ รออ้อยอันตินะฮะ
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。
ไม่ทันไม่ตายนะ คือเลือดเขาเหลือหน่อยเดียวไม่ตายนะครับ คือเมื่อกี้อ้อยเขาแบบเหนียวอันติไปมาก แล้วก็พยายามแบบนึกว่าจะโฉบตายเลยไงไม่เป็นไรครับ
余裕だ。
มา
俺の力にふさわしい。
รอได้ดาบแดงก็คือน่าจะโฉบตายเลยนะ อันนี้เราบางมากเราโดน damage เยอะไม่ได้นะครับ เอาไม่ได้ เหมือนจะมีแบบฝั่งนู้นมารอ ฟอร์เรนก็คือหนามาก
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
แล้วมีแต่ตัวหนาๆแต่ผมออกโบเคน
行け、アレス。
จริงตอนนี้ควรเปลี่ยนมูลาได้นะแต่ว่าของเรายังไม่เต็มนะฮะเราออกอย่างนี้ไปก่อนไม่งั้นเราจะตังน้อย นี่เหมือนจะได้ดักนะฮะ เหมือนจะได้เล่น
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
เฮ้ยไฮเตะทำอะไรอะ ไฮเตะคือแบบมั่วซั่วนะฮะเมื่อกี้ เฮ้ยอย่าดึง
行け、アレス。
เฮ้ยตีไม่ถึง โอเคแรงมากนะฮะ
俺を倒したい。まだまだだな。
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
โอเค ดูเลือดไปก่อนนะครับตอนนี้ เมื่อกี้คือฟอร์เรนโดนตลบแบบ กระจุยเลย
An enemy has been defeated.
アレス、
เฮ้ยโอเคตอน
みんなやっちまえ。
นี้ก็จบแล้วฮะ
An ally has been defeated.
โอเค แบบ ง่ายๆนะง่ายๆตอนนี้ก็เพื่อนเล่นดีด้วยนะครับผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลยน่าอาจจะมีพวกเกมตรงเกมตามอะไรค่อนข้างเยอะนะฮะส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ <laughs> เกมนำอะไรอย่างนี้นะฮะนี่ ได้คะแนนที่หนึ่งแบบงงๆนะฮะแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แต่อย่างที่บอกไปว่ารูนคริมันแบบ มันจะโหดตอนได้ดาบครินั่นเองนะครับผม มันไม่เหมือนรูนเจาะเกาะนะฮะโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะใครที่ชอบรูนครินะฮะก็อย่าลืมไปเล่นกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ใครที่เข้ามาใหม่ผมฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย